สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆบ้านพี่พรทิพย์นะคะ โอ้โห มีแต่ไซส์สวยๆและไซส์แข็งแรงทุกต้นเลยค่ะ อยู่ในกระถางหกนิ้วบ้างห้านิ้วบ้างนะคะ ซึ่งเป็นไซส์แม่พันธุ์ทั้งหมดแล้วเนาะของพี่พรทิพย์นะคะ เดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์พี่พรทิพย์ก่อนจ้ะนี่นะคะ เบอร์โทร add ไลน์หาพี่พรทิพย์ได้เบอร์นี้เลยนะคะ เอฟ ซี ถ้าพี่พรทิพย์ยังไม่ตอบ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวพี่พรทิพย์ก็โทรหานะคะ หรือโทรย้ำๆก็ได้นะคะ เอฟ ซี เนาะค่ะวันนี้พี่พรทิพย์มีค่าส่งเท่าไหร่จ๊ะ
ค่าส่งถ้าโอนสี่สิบบาทค่ะ ถ้าเก็บปลายทางหกสิบบาทค่ะ
เหมาเหมากี่ต้นก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ เอฟ ซี ถ้าโอนสี่สิบบาท ถ้าเป็นไปทางหกสิบบาทนะคะ ว่าแมวชอบหลวงพ่อพูนเดี๋ยวเริ่มต้นที่หลวงพ่อพูนก่อนนะคะนี่จ้ะ
เอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
จ้ะแล้วตัวนี้ล่ะคะ
มณีล้อมเพชรค่ะมณีล้อมเพชรหน้าสวยมาก
จะด่างสวยนะคะนี่นะ
ค่ะ เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะ
ไออุตสามณีกัดสีแล้ว
จ้ะ
เอาไปสองร้อยบาทค่ะ
จ้ะแล้วตัวนี้ล่ะคะเนี่ย
เพชรอุดมทรัพย์หนึ่งร้อยบาทค่ะ
เป็นฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอจ้ะ
อันนั้นน่าจะเป็นหลวงตาเมืองป่ะพี่แมวเออไม่ใช่ดาราจักรวาลค่ะ
จ้ะ
สองร้อยห้าสิบบาท
จ้ะแล้วต้นไหนล่ะคะ
อ๋ออันนั้นจะมีลูกแบ่งปันพี่แมว
อ๋อจ้ะ
ต้นนั้นก็มณีล้อมเพชรค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน
จ้ะอันนี้ต้นต้นลูกเขา
ซับลุ่งโลดค่ะพี่แมวซับลุ่งโลดเอาไปอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สองกระถางนะคะ
ใช่ค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบบาทรับลุงโลดจ้ะ
เพชรจลัดแสงค่ะเอาไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมวด่างสวยมาก
จ้ะ มีทั้งสองกระถางนะจ๊ะ
ค่ะ ประสานกายค่ะประสานกายไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะต้นนี้จ้ะ
ไอ้สีเลิกงามเอาไปอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ต้นนั้นจะเป็นมณีแม่ขลาค่ะหนึ่งร้อยบาทจ้า
มีน้องออกมาแล้วนะคะ นี่นะได้ไปสองต้นนะคะ ต้นนี้จ้ะ
จันกระจ่างค่ะจันกระจ่างหนึ่งร้อยบาท
จ้ะต้นนี้ยิ่งยิ่งหลอดใหม่มายิ่งด่างสวยเลย
ค่ะอันนี้จะเป็นเท้าทองอินค่ะพี่เมย์ ใช่เท้าทองอินเอาไปอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะ มีทั้งหมดสองกระถางนะคะอยู่ในกระถางหกนิ้วจ้ะ
มงคลจักรวาลค่ะมงคลจักรวาลอยู่ที่ ห้าร้อยบาทค่ะพี่แมว
จ้ะมาด้านนี้จ้ะ
ปักษาพนาวันเอาไปร้อยสามสิบ
มีสองกระถาง
ใช่ค่ะ
แต่ต้นนี้ล่ะ
อุสามณีค่ะไซส์นี้เอาไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะพี่แมว
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทมีทั้งหมดสองกระถางนะคะอุสามณีนะเริ่มสีมาแล้วค่ะเริ่มกัดสีมาแล้วจ้ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นปิ่นมงคลปิ่นมงคลอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ
ปิ่นมงคลร้อยยี่สิบบาทปิ่นมงคลนี่ขายหลวงพ่อพูนเลยเนาะหนูเนาะ
ใช่ค่ะ
มีสองกระถางนะคะปิ่นมงคลจ้ะ
มณีล้อมเพชรหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ อันนั้นจะเป็น เศรษฐีริมนาคอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะต้นในจ้ะ
พาฝันหนึ่งร้อยบาท มังกรทองหนึ่งร้อยบาทจ้า
นี่นะคะมีทั้งหมดสี่กระถางนะคะมังกรทองจ้ะ
เจ้าสาวหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
ด่างสวยนะ
ใช่ค่ะ
ด่างชมพูสวยมาก
ค่ะ อันนั้นก็พาฝันค่ะพี่แมว
จ้ะมาด้านนี้ค่ะ
สีคุณปื้มสีคุณปื้มเอาไปอยู่ที่แปดสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะ โอ้สวยจังเลยสีคุณปื้ม
เก้าทับค่ะหนึ่งร้อยบาท
มีทั้งหมดสี่ต้นนะคะเก้าทับด่างสวยๆเลยจ้ะ
อันนี้จะเป็น มณีนาคราชค่ะพี่แมว
จ้ะ
มณีนาคราชต้นนี้เอาไปอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะองค์หญิงทอฝันจ้ะ
เจ็ดสิบบาทค่ะพี่แมว
มีทั้งหมดสามกระถางนะคะองค์หญิงทอฝันมาต้นนี้จ้ะ
ใช่ อันนี้จะเป็นรักเอยรักเอยต้นนี้ขออยู่ที่
เท่าไหร่เอ่ยด่างสวยจัง
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะ
ซับลุ่งโลดหนึ่งร้อยบาท
ด้านในค่ะ
เทพหูยาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ต่อมาเป็นชายชนสวยๆเลยจ้ะ
เอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะพี่แมว
นพศูนย์
ไอ ไม่ใช่
อะไร
เท้าหิรันพันศูนย์หนึ่งร้อยบาท
เหรออ่า <laughs> เท้าฮิรันพนศูนย์นะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
<laughs> อันนี้ สอนรักค่ะสอนรักหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไก่
สุกสงวน
ใช่ค่ะเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
เป็นฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี ไก่สุกสงวนนะคะสีมาแล้วนะกัดสีมาแล้วจ้ะด้านนี้จ้ะ
ไอนาคินเทวราชค่ะนาคินเทวราชเอาไปอยู่ที่ห้าสิบบาทจ้า
จ้ะมีทั้งหมดสี่กระถางจ้ะ
ไออะไรนะศิลาหุ้มทองห้าสิบบาท
มาด้านนี้จ้ะ
มณีมรกตค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
ไซส์แม่พันธุ์นะคะ เอฟ ซีไซส์ใหญ่ๆเลยด้านนี้จ้ะ
ใช่ค่ะ แดงอันดาค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสวยนะพี่แมวด่างดี
ใช่ด่างสวยเลย
ใช่
อันนี้
อันนี้จะเป็น ราศีมีนค่ะสามร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
เกาะเกร็ดค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เรือสุพรรณหงส์หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ต้นนี้จ้ะ
ต้นนี้จะเป็นกำปั่นทองค่ะพี่แมวกำปั่นทองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
กำปั่นทองด่างค่ะบ่ะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
มีอยู่สามกระถาง
สามกระถางเนาะ
ใช่ อันนี้จะเป็น ไอ ดูก่อนนะเจ้าชายมาวินค่ะพี่แมวหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะนพเก้าจ้ะ
นพเก้าหนึ่งร้อยบาทจ้า
มาต้นนี้จ้ะ
ต้นนี้จะเป็นทับทิมสุวรรณค่ะพี่แมวเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืม โอ้ยด่างสวยมากเลย
ค่ะมีอยู่สองกระถาง
มีสองกระถางเนาะจ้ะมาต้นนี้เลยจ้ะ
ใช่ อันนี้จะเป็น ศิลาจักรพรรดิค่ะพี่แมวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ
จ้ะมีทั้งหมดสองกระถางสามสามกระถางเลยใช่ไหม
ค่ะ สองค่ะ
ข้างในล่ะ
อันนั้นจะเป็น เมืองนครชุมค่ะพี่แมวหนึ่งร้อยบาทจ้า
จ้ะต่อมา
ไอทิพวารีแผงมาจากดารานพรัตน์เอาไปหนึ่งร้อยบาทจ้า
จ้ะนี่นะคะมีทั้งหมดสามกระถางจ้ะ
เศรษฐีเงินล้านหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ อันนี้จะเป็นแสงทองคำแสงทองคำเอาไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
จ้ะต้นในค่ะ
ณเมืองนนท์ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ไก่พญาเสือ
หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ
จ้ะมาต้นนี้จ้ะ
ลูกไม้ค่ะแปดสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
อันนี้นางมณีวาสนาเอาไปหนึ่งร้อยบาท ตีเพชรหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
มาด้านนี้นะคะ สวยๆทุกต้นเลยนะคะ เอฟ ซี กัดสีสวยแล้วชื่ออะไรเอ่ย
อันนี้ไก่ทองค่ะพี่แมว
ไก่ทองนะคะเจ็ดสิบบาท
ใช่ค่ะ
นางรากสดเทวี
เจ็ดสิบบาทค่ะ
จ้ะนี่นะคะ เอฟ ซี สวยทุกต้นค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะ
สวย
มาด้านนี้จ้ะ
ปราสาททองค่ะเจ็ดสิบบาทค่ะ
มาต้นนี้ก่อนเลย
เดซินี่ค่ะพี่แมวเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
มีกี่กระถางคะ
สองกระถางค่ะ
นี่นะคะ นี่กระถางหนึ่ง
ค่ะ
ด้านในจ้ะ
มหาไทยหนึ่งร้อยบาทจ้า
จ้ะ
อันนี้บอลกาบพิพัฒน์พงษ์หนึ่งร้อยบาท
จ้ะต้นนี้จ้ะ
เทพทรงศิลป์ค่ะพี่แมวเอาไปหนึ่งร้อยบาทจ้า
ค่ะ
อันนี้เป็นมณีรัศมีค่ะเอาไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทด่างสวย
จ้ะ มีสองกระถางนะคะมณีรัศมีค่ะด่างสวยๆเลยจ้ะ
ค่ะ เศรษฐีพันล้านหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
มีสามกระถางไหม
ใช่ค่ะ
นี่นะคะมีสามกระถางเลยจ้ะ มาต้นนี้ค่ะ
สาวนครชัยศรีค่ะหนึ่งร้อยบาท
จ้ะ
ศิลาหุ้มทองแปดสิบบาทค่ะ
มีสองกระถางนะคะศิลาหุ้มทองด่างค่ะแปดสิบบาท
อันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะ เทพจุติค่ะพี่แมวเอาไปหนึ่งร้อยบาทจ้า
มีทั้งหมดสองกระถางเนาะ
ค่ะ
แล้วด้านในล่ะ
ด้านในจะเป็น เหมืองทองคำค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
วิมานดินหนึ่งร้อยบาท
จ้ะโอ้ต้นนี้สวยจัง
หนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
ต้นในจ้ะ
ต้นในเดี๋ยวดูชื่อก่อนนะคะ ซับพูนผลค่ะพี่แมวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทด่างสวยมาก
อืมด่างสวยมากเลยต้นนี้จ้ะ
มัจฉานุค่ะหนึ่งร้อยบาท
จ้ะต้นนี้ค่ะ
วิชุดาหนึ่งร้อยบาทค่ะ
มีสองกระถางนะคะวิชุดาจ้ะ
เทลาปตีหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เทพราปตีก็มีสองกระถางนะคะ นี่นะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นเรืองพระนารายณ์หนึ่งร้อยบาทค่ะ
เวลากัดสีจะสวยมากค่ะเรืองพันธลายจ้ะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
หงดารุณหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
จ้ะ มาต้นนี้จ้ะ
ภาพบางแก้วหนึ่งร้อยบาทค่ะ
มีทั้งหมดสองกระถางจ้ะ
ใช่
ด้านในละคะ
หอกสัตตโลหะห้าสิบบาท
จ้ะด้านนี้หนุมาน
หัดนุมานขัดสมาธิค่ะพี่แมวห้าสิบบาท
จ้ะ
อันนี้จะเป็นพญาชาละวันค่ะห้าสิบบาทจ้า
จ้ะต้นนี้จ้ะ
ณเมืองนนท์ค่ะต้นนี้เอาไปเจ็ดสิบบาท
จ้ะ
ไอ้ธิดาสวรรค์ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ด้านในค่ะ
ซับดียิ่งค่ะเจ็ดสิบบาทค่ะ
ต้นนี้จ้ะ
อันนั้นจะเป็นนกนกสุดแสวงเอาไปอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะต้นนี้ละคะ
ลูกไม้ค่ะหนึ่งร้อยบาทจ้า
โอ้นี่เป็นฟอร์มกอเลย
ชาละวันค่ะไซส์นี้เอาไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะต้นนี้จ้ะ
อันนี้จะเป็นกุมมะค่ะพี่แมวกุมมะเทพบุตรเอาไปอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะอาจารย์มั่นไหมหรือปู่มั่น
อาจารย์มั่นค่ะอาจารย์มั่นอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะ จ้ะต้นนี้ค่ะ
เจ้าปอแก้วค่ะหนึ่งร้อยบาท
มีดอกมาแล้วนะคะเจ้าปอแก้วเนาะมีสองกระถางจ้ะ
มีสองกระถาง อันนี้จะเป็นเจ้าปอแก้วอีกหน้าหนึ่งค่ะหนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน
จ้ะ
ไอ้สีบุรีรัมย์ค่ะหนึ่งร้อยบาท
จ้ะต้นในนี่ค่ะ
ยักษ์อุเปรันค่ะพี่แมวเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไออะไรนะ
บัวกันหาไหม
เออใช่บัวกันหาพี่แมวเอาไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
จ้ะมีสองกระถางนะคะ
ใช่ค่ะ
มาด้านนี้จ้ะ
อันนี้อะไรนะหนูลืมละ เพชรจอมทองหนึ่งร้อยบาทค่ะ ไอ เทวกรรมลังรักค่ะหนึ่งร้อยบาท
ต้นนี้จ้ะ
สุนทรโวหาสุนทรโวหาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะมาด้านนี้ค่ะ
ศิลาเพชรหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ศิลาเพชรนะ
ค่ะ
ต้นนี้ล่ะ
สาวนครชัยศรีหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้จะเป็น เทพประสิทธิ์ค่ะพี่แมวหนึ่งร้อยบาทจ้า
จ้ะมาด้านนี้เลยค่ะ
ชินบัญชรค่ะหนึ่งร้อยบาท
นี่นะคะเป็นบอนสีของพี่พรทิพย์นะคะต้นนี้อะไรเอ่ย
นินไอยาลาค่ะพี่แมวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
นี่นะคะค่ะเป็นบอนสีสวยๆเลยนะคะ เอฟ ซี นี่เนาะ ค่ะวันนี้ป้าแมวก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีด้วยนะคะ เอฟ ซี สนใจบอนสีของพี่พรทิพย์ต้นไหนโทร add ไลน์หาพี่พรทิพย์นะคะฝากเบอร์อีกรอบหนึ่งจ้ะนี่นะคะ ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านพี่พรทิพย์ค่ะสวัสดีจ้ะ